น้ำธรรมดานี่แหละน้ำน้ำดื่ม
อ่ะ
ใส่น้ำดื่มลงไป
ใส่น้ำก่อน
แล้วก็ ถามวิธีการก็
ใส่น้ำน้อยหนึ่งเพราะว่าคั้นเอาเนื้อมันออก อืมวันนี้เราจะคั้นใส่น้ำปูนอีกเทื่อนึง
ก็เติมน้ำปูน
อืม
หลังจากตวงเสร็จ ถ้าถ้ามีที่ที่ขูดขูดก็จะดี
อืม
มันก็ไปถูถูกับอันนี้ได้ถ้าใช้สองมือก็จะดีกว่า
ก็สองมือที่ละคั้น
ไม่ขี้เกียจไปล้างมือ ขี้เกียจไปใส่ถุงมือถุงมือมันหลุดไงถุงต้องใส่ถุงมืออีกแบบนึง
ถุงมือมันขันยากว่าง่ายสาแต่อันนี้เฮดโซก็เลยว่าให้มันสะอาดใส่ถุงมือ
ไม่ปกติก็จะใช้ถุงมือนี่แหละ จะไปทำโชว์เลย ไม่โชว์ก็จะใช้ถุงมืออยู่แล้ว ถูอันนี้ก็ได้ถ้ามีตะแกรงที่สะอาดสะอาดก็เอามา ล้างก็ เห็นไหม
อืม อ่าขั้นตอนสำคัญนะครับขั้นตอนนี้คือขั้นใส่น้ำปูนสิเป็นบ่เป็นขึ้นอยู่กับน้ำปูนของเฮาเนาะ เนี่ย สิเป็นบ่เป็นขึ้นอยู่กับเฮาใส่น้ำปูน
ไม่ขึ้นอยู่กับตา
ตาน้ำแล้วก็น้ำปูนน้ำ
มีส่วน
อืมใส่น้ำปูนบ่พอมันก็บ่แข็ง
โอ้ย
เนี่ย บาดนี้วนคนให้มันเข้ากัน เนี่ยเฮาใส่น้ำปูนแล้วเดี๋ยวนี้เฮามาคนคนให้เนื้อตาลกับน้ำปูนนี่มันเข้ากัน อ่าทีนี้เฮาสิมาเทใส่ภาชนะที่เฮาเตรียมไว้นะครับอันนี้อยู่นี่ใส่เป็นตลับเพราะว่ามันสิง่ายเอาไปเข้าตู้เย็นมันก็สิเข้าง่าย
กรองกรองกรอง
อืม เฮากรองเฮาตองเอาอันแต่เนื้อมันน่ะนะเฮาบ่เอาฟองเอาหยังมันเนี่ย
เศษต่างๆมันจะมีมันจะมีเศษ
เฮาบ่ให้เศษใยมันลงไปเพราะว่าคันเศษใยลงไปแล้วกินบ่แซ่บเลยเดะ เฮาต้องกรองดีๆเลย
ถ้าตะแกรงตาถี่ก็กรองครั้งเดียวนั่นแหละมันไม่ยุ่งยากหรอกเห็นไหมมันจะเริ่มจับแล้ว
อืม
<laughs> เริ่มจับแล้ว
เริ่มแข็งละ
ไม่ทันนะไม่ทันแล้วนะ
เสียดายเนื้อมันเด้แข็งละ
อืม
ใกล้แข็งแล้วเด้นี่เริ่มสิแข็งแล้วเด้นี่ มันนี่เฮ็ดได้สองตลับเท่านั้นเนาะเฮ็ดบ่หลาย
มันตลาดก็กินไม่หมดแล้ว อยากได้ให้มันแบบ เนื้อแน่นๆก็เลยไม่ใส่น้ำเยอะ
อ่ะ เฮาก็เรียบร้อยแม่นบ่เฮากรองเฮาหยังเรียบร้อยเฮาก็มาปิดฝาเนี่ยปิดฝา ปิดฝาแล้วเฮาเอาไป ไว้ข้างนอกก็ได้ อ่ะ เนี่ย ตอนนี้วุ้นตาลของเฮานะครับก็แข็งแล้วแข็งแล้วบัดนี้เฮาสิเอาไปใส่ไว้ตู้เย็นนะครับให้มันเย็นๆเนาะ